แวนการ์ด V Series
สวัสดีครับผมไฟเตอร์ไมวันนี้เราจะมาจัด 5 อันดับยูนิตสุดแข็งแกร่งในอนิเมะแวนการ์ดภาควีแวนการ์ดภาควีคือแวนการ์ดที่ถูกรีเมคขึ้นมาใหม่โดยอ้างอิงเนื้อหาจากหนังสือการ์ตูนนะครับอนิเมะจะมีทั้งหมด 52 ตอน เพื่อนๆสามารถรับชมอนิเมะแวนการ์ดได้ที่ช่อง Kidzncardz channel ได้เลยนะครับ หากใครที่ยังไม่เคยดูแวนการ์ดภาค V สามารถกดปิดไปก่อนได้เลยนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูก spoil ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มจากอันดับที่5 Revenger แห่งภาพลวงตา Molded Phantom เป็นยูนิตเกรด3ที่อยู่ใน clan Shadow Paladin มี Imaginary Gift Force เป็นยูนิตสุดแข็งแกร่งอีกหนึ่งใบที่เล่นใช้ในแวนการ์ดภาค V Dimension ตอนที่ 12 ยูนิตนี้จะมีทั้งหมด 2 สกิลนะครับผม โดยสกิลแรกจะเป็นเล่นคู่กับ Blaster Dark ถ้า Blaster Dark ของเราลงช่อง rear guard เราจะได้รับ Imaginary Gift Force 1 ใบนะครับ เป็นสกิลที่ช่วยปั๊ม gift ได้ทำให้ช่วงต้นเกมบุกได้อย่างหนักหน่วง แต่ในอนิเมะจะใช้เป็น Gift 2นะครับผมอาจจะเอามากดดันด้วยการบวก critical นะครับ และยังมีสกิลที่ 2 เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าแวนการ์ดอีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า counter blast 1 stand Blaster Dark ทั้งหมด และ Blaster Dark จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn ทำให้เวลาเราเริ่มหลังเราสามารถบุกได้เลย ขอแค่มี Blaster Dark เท่านั้น ต่อไปอันดับที่ 4 อัศวินผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตเป็นยูนิตเกรด 3 ที่อยู่ใน clan Royal Paladin มี Imaginary Gift Force เป็นอัศวินผู้โดดเดี่ยวที่ไม่โดดเดี่ยวเพราะต้องเล่นคู่กับ Blaster Blade นะครับ ยูนิตนี้ไอจีได้ใช้สู้กับเลนนะครับผมในอนิเมะแวนการ์ดภาค V Dimension ตอนที่ 12 นะครับ โดยแกนสล็อตจะมีทั้งหมด 2 สกิลนะครับ สกิลแรก Blaster Blade ทั้งหมดบนสนามของเราได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 เป็นสกิลที่ช่วย buff พลังให้กับ Blaster Blade นะครับทำให้ช่วงต้นเกมบุกได้แรงมาก อารมณ์คล้ายๆกับ Molded Phantom เลยนะครับผม และอีกสกิลหนึ่งก็คือใน turn เราถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่า Circle ที่ Blaster Blade อยู่จะกลายเป็น Circle Vanguard หรืออีกความหมายก็คือ Blaster Blade สามารถ Drive Check ได้ ต่อไปอันดับที่ 3 Eraser Gauntlet Buster Dragon เป็นยูนิตเกรด 3 ที่อยู่ใน clan นารุคามิ มี Imaginary Gift Accel และเป็นยูนิตที่สามารถกวาดแถวหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งหมด ยูนิตนี้ถูกใช้ครั้งแรกในอนิเมะภาค V Dimension ตอนที่ 13 ตอนที่นาโอกิสู้กับอิบุกินะครับผม Gauntlet Buster จะมีทั้งหมด 2 สกิล สกิลแรกเป็นสกิล call นะครับผมช่องแวนการ์ด การ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 บวกอีก1คริต่อจำนวนแถวหน้าของอีกฝ่ายที่ไม่มียูนิตอยู่ ช่วยบวกพลังและบวกคริได้นะครับผม ยิ่งอีกฝ่ายมีแถวหน้าเยอะก็จะยิ่งบวกพลังและบวกคริได้มากยิ่งขึ้น และสกิลที่ 2 เป็นสกิล Active ช่องแวนการ์ด counter blast 1ทิ้งมือ 1 ใบ bind rear guard แถวหน้าของอีกฝ่ายทั้งหมด และเราสามารถเคลื่อนย้ายแถวหลังของอีกฝ่ายขึ้นมาแถวหน้าได้ สามารถบายเพิ่มได้อีกเพราะสกิลของ Gauntlet Buster Dragon ไม่ติด Once per turn ทำให้เราสามารถบายได้ทั้งแถวหน้าและแถวหลังหมดบอร์ดเลยนะครับ สมกับฉายาว่า Accel Slayer ต่อไปอันดับที่ 2 No Light King Dead Anchor เป็นยูนิตเกรด 3 ที่อยู่ใน clan Dark Irregular มี Imaginary Gift Protect การ์ดใบนี้แทบจะเป็นสามัญของ clan นี้เลยก็ว่าได้ เพราะเล่นกับอะไรก็เข้ากันได้ดีมากๆ อย่างเช่น Demon Eater จอมเวทแห่งธาตุทั้ง 5 บูฟาสหรือการ์ดอีกหลายใบที่จะออกในอนาคต ยูนิตนี้ถูกใช้งานครั้งแรกในอนิเมะภาควีตอนที่ 19 ผู้ใช้คือเทสึตอนที่สู้กับไอจิเพื่อที่จะดึงพลังไซโคเลียของไอจิให้ตื่นขึ้นมา No Light King จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สกิลนะครับผม สกิลแรกเมื่อการ์ดนี้ลงช่องแวนการ์ด soul charge 1ใบ จากนั้นยูนิตนี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,000 ต่อจำนวน soul ของเราทุกๆ 1 ใบนะครับ ยิ่ง late game ก็จะยิ่งโจมตีแรงยิ่งขึ้น และยังมีอีกหนึ่งสกิลนะครับผม auto ช่องแวนการ์ดเมื่อจบ battle ที่ยูนิตนี้โจมตี ถ้า soul ของเรามี 13 ใบหรือมากกว่า counter blast 1นำ rear guard ของเรา 3 ใบและมือ 1 ใบเข้าสู่ soul จากนั้นเลือกการ์ดจาก soul 1 ใบมา ride ในสภาพ stand ทำให้แวนการ์ดของเราโจมตีได้ถึง 2 รอบ และอันดับที่ 1 ได้แก่ Dragonic Overlord The End เป็นยูนิตเกรด3ที่อยู่ใน clan คางเงโร่มี Imaginary Gift Force เป็นยูนิตสุดหล่อเท่ของไคโทชิกิ ที่มีความสามารถในการลุกแวนการ์ดเกือบทุกร่างเลยก็ว่าได้ ยูนิตนี้ถูกใช้ครั้งแรกในอนิเมะแวนการ์ดภาควี Dimension ตอนที่ 6 อันโจมามุรุได้มอบ The End ให้กับไคโทชิกิ เพื่อที่จะให้ไคโทชิกิดึงพลังของ Dragonic Overlord ให้ได้มากที่สุด และเป็นไงล่ะครับ
Second check ให้ผลทั้งหมดตกกับ DN Drive Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ DN
โดนไดคิไม่พักเลย สกิล Overlord The End มีทั้งหมด 1 สกิลนะครับผม อยู่ในช่องแวนการ์ดเมื่อจบ battle ที่ยูนิตนี้โจมตี เลือกความสามารถ 1 อย่างจากด้านล่าง แต่ละความสามารถจะใช้ได้ turn ละ 1 ครั้งเท่านั้น ความสามารถแรก ถ้ามือของเรามี 4 ใบหรือต่ำกว่า เราสามารถ counter blast 1 soul blast 1 stand unit นี้และลบ1ได้ และความสามารถที่ 2 ถ้า soul ของเรามีการ์ดที่ติดชื่อ Overlord ทิ้งมือของเรา 3 ใบ stand การ์ดใบนี้ และยูนิตนี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 และลบ1ได้จนจบ turn เป็นยูนิตที่สามารถทำให้แวนการ์ดของเราโจมตีได้ถึง 3 รอบ นี่แหละครับการตื่นของ Dragonic Overlord The End ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการจัดอันดับยูนิตในอนิเมะแวนการ์ดภาควีถ้าผู้ชมชื่นชอบยูนิตใบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เนื่องจากการจัดอันดับนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว หากไม่ได้กล่าวถึงการ์ดใบไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ไมค์ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ